สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จิปาถะ channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ค่ะ นินยืนอยู่ที่ใจกลางเมืองเบอร์โนนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปชมความงามของเมืองเบอร์โนกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง และจะสวยงามมากแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ พอเราก้าวย่างเข้าสู่เมืองเบอร์โนนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมก็จะเห็นสถาปัตยกรรมของตึกแต่ละตึกค่ะ ซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่แตกต่างและงดงามกันออกไปค่ะ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะ แต่ณที่นี่แห่งนี้นะคะยังมีกลิ่นอายของวันคริสต์มาสอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะจะเห็นได้จากการตกแต่งต้นคริสต์มาสยังหลงเหลืออยู่เลยค่ะ
I'm recording video.
ตรงบริเวณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะจะเห็นได้ว่ามีประติมากรรมชิ้นเอกค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้าตาแปลกทีเดียวค่ะ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดินเหนื่อยกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปทานไอศกรีมกันค่ะ ไอศกรีมตอนหน้าหนาวนี่นะคะ คือเข้ากันมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวตามนินมาเลยค่ะ
So I will give you the page, okay, with the ice cream, okay.
Your pieces of mango there.
Yes. You want to try?
ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเรายืนอยู่บริเวณใจกลางเมืองเบอร์โนนะคะท่านผู้ชมจะเห็นด้านหลังค่ะ เป็นปราสาทของเมืองเบอร์โนนะคะ คือสวยงามมากเลยค่ะ
ตึกที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านหน้าตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ปราสาทแต่อย่างใดนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่คือห้องพักค่ะท่านผู้ชมค่ะ ร้านนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นกาแฟขี้ชะมดค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถแวะเวียนมาดื่มได้ค่ะ แผนผังที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือแผนผังเมืองเบอร์โนค่ะท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็เดินรอบเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมค่ะ ไปดื่มอะไรร้อนๆกันนะคะ ด้านหลังของนี้นะคะ เป็นร้านเครื่องดื่มแบบร้อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปหาชิมอะไรกันค่ะ
ให้ทายค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าอันนี้รูปปั้นอะไรเอ่ย คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืม subscribe like share และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆของจิปาถะ channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จิปาถะ channel ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ